DIY ปืนหน้าไม้จากไม้ไอติมโดย Mr.Man นี่นะครับ ลักษณะปืนหน้าไม้ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนวิธีเล่นนะครับ ก็นำกระสุนนะครับที่เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ใส่ในลำกล้องยิงนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไป ใส่ในลำกล้องยิงปุ๊บ จากนั้นเราก็ล็อก เอานิ้วชี้ล็อกนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงไม้ไอติม แล้วก็ง้างยิง อย่างเช่นที่ผมยิงต้นคลิปนะครับ ครับขั้นตอนวิธีทำนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลย มียาง แล้วก็มีไม้ไอติมขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ไม้บรรทัด กรรไกร สกอตเทป แล้วก็หลอดนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับนำไม้ไอติม 3 อันนะครับ มามัดรวมกันนะครับ นี่มัดทั้งหัวและท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มัดท้ายอีกรอบปึ๊บมัดให้แน่นเลยนะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นตัวยิงนะครับ แล้วก็จากนั้นนำไม้ไอติมอันนึงเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยมามัดยางสักอย่างน้อยเนี่ย3เส้นนะครับ โอเค แล้วก็นี่จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็นำไม้ไอติมขนาดเล็กเนี่ยอันเดียวนะครับ มาแบ่งครึ่ง เราจะทำเป็นตัวศูนย์หน้าที่บังคับทิศทางของปืนหน้าไม้นะครับ จากนั้นก็รัดยางเข้าไปเลย นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นต่อมาก็เอาไม้ไอติมขนาดใหญ่นะครับ มาทำเป็นตัวศูนย์หลัง ไว้ทำเป็นตัวยิงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อมัดเสร็จแล้วนี่ก็มัดให้แน่นเหมือนกันนะครับ ตัวศูนย์หลัง แล้วก็มัดตรงปลายอีกทีหนึ่งนี่จะได้ลักษณะนี้ โอเค นี่นะครับ จากนั้นก็นำตัวหลอดนะครับ มาวัดขนาดตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าต้องการขนาดยาวหรือสั้น อันนี้พี่แมนก็เอาประมาณนี้ จากนั้นก็มัดล็อกตัวหลอดนะครับ มัดตัวนี้ขั้นตอนนี้มัดไม่ต้องแน่นนะครับ โอเค เพื่ออันนี้ทดสอบกระสุนนะครับ ว่าผ่านไปได้ปกติหรือเปล่า อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ผ่านได้ โอเค จากนั้นมาทำตัวที่ธนูยิงนะครับ นี่ก็มัดยางนะครับ เข้ากันแบบนี้อย่างละ2เส้น 2 ทบนะครับ จากนั้นก็นำสกอตเทปนะครับ มาพันตรงกลางเพื่อทำเป็นตัวที่รองลูกกระสุนนะครับ โอเคปุ๊บพันไปสัก 3-4 รอบนะครับ เพื่อ ลองกระสุนได้นะครับ จากนั้นก็เอาปลายของยางนะครับ มาพัดกับปีกของปืนหน้าไม้นะครับ นี่ แล้วก็เอายางสอดเข้าไปแล้วก็มัดมัดมัดนะครับ นี่จะเป็นล็อกยางขนาดนี้แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็มัดอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่เอายางสอดเข้าไประหว่างยางนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะสามารถกดพอสแล้วก็ดูแบบช้าๆได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปืนไม้ไอติมสุดเท่ไปลองยิงกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mr.Man DIY ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป Mr.Man ขอบคุณครับ